ผู้หญิงถ่ายวิดีโอด้วย DJI Rs สาม Mini จะถือไหวไหม จะถ่ายออกมาเป็นแบบไหน ไปรับชมคลิปนี้กันครับ ซีนนี้นะครับผมจะให้นัชชานะครับถ่ายผมโดยการที่ถือกล้องแล้วก็เอียงซ้าย เอียงขวา
ผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถถ่ายได้แน่นอน
ใช่ครับ
โชว์กล้ามทำไมวะ
ใช่ครับ เอาละครับน้อนๆเดี๋ยวนี้นะครับผมจะให้เพื่อนของผมที่ชื่อนัชชานะครับเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆจะลองให้เขานะครับมาถ่ายวิดีโอด้วย DJI Rs สาม Mini กับกล้อง เอ เจ็ด ซี นะครับเราจะมาลองดูกันว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนัชชาจะถ่ายได้ไหมแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับโหมดที่ผมจะให้นัชชาลองถ่ายนั่นก็คือโหมดที่เขามีมาให้ในไม้กันสั่นเลยครับนั่นก็คือ Pan Follow Pan Tilt Follow แล้วก็โหมด เอฟ พี วี นั่นเองนะครับและอีกด่านหนึ่งที่เราอยากจะทดสอบนัชชานั่นก็คือตอนวิ่งนั่นเองนะครับมันจะออกมาเป็นแบบไหนผู้หญิงจะถือไหวหรือเปล่านะครับผมเพราะด้วยตัวไม้ของเขานะครับเป็นไม้กันสั่นขนาดเล็กที่มาแรงที่สุดในตอนนี้จริงๆนะครับน้ำหนักของตัวไม้นะครับเพียงแปดร้อยกรัมเองนะครับแล้วก็เขาสามารถ payload รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสองกิโลกรัมนะครับเพื่อนส่วนสเปคอะไรต่างๆครับเพื่อนๆอาจจะรู้มาอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับว่าผมจะให้นัชชาถือจะออกมาเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวเราไปรับชมโหมดแรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆนั่นคือโหมด Pan Follow นะครับผมจะให้นัชชาถือไม้กันสั่นนะครับแล้วก็ค่อยๆบิดนะครับดูที่ว่าถ้าคนไม่เคยใช้อ่ะถ้าบิดปั๊บมันก็จะอาจจะวูดหน่อยนะครับจริงๆมันต้องค่อยๆใช้ข้อมือบิดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิดีโอที่ออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือ Pan Tilt Follow นั่นเองนะครับโหมดนี้ผมจะให้นัชชานะครับค่อยๆทิวจากด้านบนนะครับลงล่างแล้วก็ถอยหลังด้วยนะครับนี่เพิ่มความ advance เข้าไปอีกนะครับโดยที่จะให้ตัวผมนะครับเดินนะครับประกอบฉากเปรียบเสมือนฉากนี้นะครับเวลาคนเขาถ่ายกันนั่นคือฉากที่ค่อยๆทิวลงมาแล้วก็ถอยนะครับทำให้ภาพมันดูยิ่งใหญ่อลังการนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่านัชชาจะถ่ายออกมาเป็นแบบไหนนะครับ โหมดต่อมานะครับนั่นก็คือโหมด เอฟ พี วี นั่นเองนะครับที่เพื่อนๆส่วนใหญ่เห็นในวิดีโอที่ถ่ายแฟชั่นหรือว่า movement ต่างๆที่เราจะใช้มุม roll ด้วยนะครับซีนนี้นะครับผมจะให้นัชชานะครับถ่ายผมโดยการที่ถือกล้องแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมจะถ่ายเป็นตัว ห้าสิบ เฟรมนะครับเราจะลองเอามา slow ดูนะครับว่านัชชาจะถ่ายออกมาเป็นแบบไหนจะให้ผมเป็นแบบแล้วให้นัชชาถ่ายได้หรือเปล่านะครับไปรับชมกันครับ โหมดต่อมานะครับเพื่อนๆนั่นก็คือโหมดล็อกนั่นเองนะครับโหมดนี้เราจะตั้งไว้ที่โหมด Pan Follow นะครับแต่เราจะใช้ตัว trigger นะครับล็อกตัว gimbal โดยที่ให้นัชชาเดินตรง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 อย่างเดียวนะครับซึ่งจริงๆอ่ะแอบกระซิบนะครับว่านัชชาไม่รู้หรอกจริงๆเวลาถ่ายมันต้องแอบย่อนิดนึงเพื่อที่จะให้นิ่งที่สุดนะครับแต่คลิปนี้ผมเห็นแล้วว่านัชชาไม่ย่อเลยนะครับเราจะมาดูผลลัพธ์นะครับที่ออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ และต่อมาด่านสุดท้ายที่ผมจะให้นัชชาลอง test นะครับนั่นก็คือวิ่งตามผมนั่นเองนะครับอ่าจะออกมาเป็นแบบไหนมันจะสั่นหรือเปล่าแล้วนัชชาจะบ่นว่าหนักหรือเปล่านะครับไปรับชมกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับวิธีทดสอบให้ผู้หญิงถ่ายวิดีโอด้วย DJI Rs สาม Mini นั่นเองนะครับเพื่อนๆจริงแล้วอ่ะบอกได้เลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ไม่เห็นนะชาบทว่าจะหนักเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าตัวนะครับว่าความรู้สึกของเขานะครับรู้สึกยังไงกับการใช้ DJI Rs สาม Mini ต้องบอกเลยครับนัชชาเพิ่งถ่าย gimbal ครั้งแรกจริงๆนะครับเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับนัชชานะครับผมก็อยากรู้นะครับว่าเมื่อกี้นัชชารู้สึกไงบ้างกับการใช้ gimbal ครั้งแรกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนัชชาเคยใช้ gimbal ครับแต่สำหรับมือถือเท่านั้นนะครับผม
ตอนแรกนั้นนะก็คิดว่ามันจะหนักแต่พอถือจริงถือถ่ายจริงแล้วเนี่ยเบามากเพราะว่าที่เตอร์บอกใช่ไหมว่ามันหนักมันเพียงแค่ ศูนย์จุดแปดกิโลกรัมเท่านั้นพอใส่กับกล้องมันก็ไม่ได้ดูหนักมากแล้วก็ถ่ายได้สบายผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถถ่ายได้แน่นอน
แปดกิโลกรัมใช่ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
โชว์กล้ามทำไมวะ <laughs> ง่ายนะไม่ยากก็คล้ายๆกับ
ใช่ครับถ่ายง่ายไหม อืม
gimbal มือถือไม่ได้ยากมาก
ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากได้ DJI Rs สาม Mini ก็ทักมาสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดของร้านเราได้เลยนะครับเทพแกดเจ็ตของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับปีเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวีดัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ